คนหนึ่งนะครับเรียนต่อเนื่องยาวนานนะครับ มาตั้งแต่ประถมนะครับมัธยมนะครับ มีความมั่นใจเต็มร้อยนะครับ ส่วนอีกคนนึงเนี่ยไม่ใช่นะครับ พยายามจะอ่านหนังสือก็ยังอ่านหนังสือไม่ได้นะครับ สองคนนี้นะครับจะมาเท่ากันได้ยังไงนะครับ เดี๋ยวพี่จะสาธิตให้ดูนะครับ ว่าจะทำสองคนนี้นะครับ ให้มีความเร็วเท่ากันทุกอย่างเท่ากัน ลองไปดูครับวิธีแรกนะครับเป็นแบบเด็กเรียนนะครับ เขาจะรู้ทันทีนะครับเอาสองเข้าไปแทนนะครับเสร็จแล้วนะครับ เอาสองเข้าไปแทนเสร็จแล้วนะครับปรากฏว่ามันออกเป็นศูนย์ส่วนศูนย์นะครับ คนที่เป็นเด็กเรียนนะครับจะรู้แล้วนะครับว่าต้องเทียบทรงยังไงนะครับ เอา x ลบสองเข้าไปแทนนะครับแล้วดูว่านะครับ จะปลดค่าสมบูรณ์ absolute นั้นออกยังไงนะครับ จะเห็นว่านะครับ x นะครับเข้าใกล้สองนะครับและยกกำลังเป็นลบเนี่ยนะครับมันแปลว่า x ต้องน้อยกว่าสองนิดนึงนะครับ มันจะไปตรงกับ อันที่อยู่ข้างล่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เอาเข้าไปแทนนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าตรงนี้นะครับ กลุ่มที่เป็นเด็กเรียนเนี่ยนะครับเขายิ้มแล้วนะครับนะตัวข้างล่างเนี่ยครับแยกตัวประกอบแล้วตัดกัน แทนค่าใหม่อีกรอบนึงครับก็จะได้คำตอบ นะครับจะเห็นว่านะครับตรงนี้นะครับ ถ้ามีความรู้นะครับเป็นกลุ่มเด็กเรียนเนี่ยนะครับจบแน่นอนนะครับในเวลาที่รวดเร็วด้วยนะครับ นะครับ ตอบนะครับช้อยหนึ่งครับง่ายๆเลยนะครับ สำหรับนะครับน้องๆที่ไม่ได้เป็นกลุ่มเด็กเรียนนะครับไม่ได้ชอบเรียนนะครับ อ่านหนังสือไม่ได้หรือมีปัญหาอะไรก็ตามนะครับเข้าสอบกำลังใจน้อยนะครับคืนก่อนสอบนอนไม่หลับอีกด้วยนะครับ พี่ตุ๊กแนะนำวิธีนี้นะครับให้มันจบง่ายนะครับจบได้ทันทีนะครับไม่ต้องมีความซับซ้อนไม่มีทักษะอะไรครับไม่ต้องใช้ เอาออกทั้งหมดนะครับ แล้วพี่ตุ๊กจะสาธิตวิธีการเข้าสอบด้วยวิธีเดิมๆนะเป็นคนเดิมอย่างนั้นเลยนะครับ อยู่ตรงนั้นเลยนะครับไม่ต้องเปลี่ยนแปลงใดนะครับ ลองไปดูครับจะเห็นว่านะครับสิ่งที่เรานะครับจะต้องรู้นะครับนิดหนึ่งนะครับก็คือ นะครับ นะครับ x เข้าใกล้สองนะครับ แล้วมียกกำลังลบเนี่ยมันหมายความว่าน้อยกว่าสองนิดหนึ่งนะครับเกือบๆจะเป็นสองแต่น้อยกว่าสองนิดหนึ่ง พี่ตุ๊กก็แทน x นะครับด้วยนะครับ หนึ่งจุดเก้า ครับเอาเข้าไปใส่นะครับ ให้มันจบคา absolute แบบนั้นเลยนะครับ ไม่ต้องปลด absolute ออกใดๆนะครับ กระแทกเข้าไปเลยทีเดียวให้จบเลยนะจบตรงนั้นเลยนะครับ เนี่ยครับแล้วก็จบเลยนะเหลือคิดเลขนิดหน่อยเองนะครับ ความซับซ้อนอะไรเนี่ยหายไปหมดแล้วนะครับไม่ต้องเลยนะครับ ค่าสมบูรณ์นะครับเอาตัวมากลบตัวน้อยนะครับเอาสองลบ หนึ่งจุดเก้า นะครับมันจะออกเป็นบวกอยู่แล้วนะ ต่อไปครับตัวส่วนครับไปคูณครับ หนึ่งจุดเก้า คูณ หนึ่งจุดเก้า นะครับพี่ตุ๊กคูณให้ดูเลยนะครับ นี่ครับจะเห็นว่านะครับตรงนี้ก็คูณปกติเลยครับไม่มีอะไรนะครับพี่ตุ๊กเอาแค่ สามจุดหก พอนะครับเสร็จแล้ว หนึ่งจุดเก้า คูณกับห้านะครับเอาคูณให้ดูด้วยนะครับ จับบวกกันครับสองก้อนนี้กลายเป็น สิบสามจุดหนึ่ง นะครับ สิบสามจุดหนึ่ง ลบ สิบสี่ นะครับติดลบแน่นอนครับลบ ศูนย์จุดเก้า เอาเข้าไปแทนอีกครั้งครับแล้วก็ได้คำตอบทันทีเหมือนกันความซับซ้อนใดได้หายไปหมดแล้วนะครับจะเป็น root จะเป็น absolute อะไรนะครับจบทั้งหมดนะครับ ตอบช้อยหนึ่งครับแค่นี้เลยนะครับ